กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้อยู่ในเกม Toss The Turtle นะครับ เกมเต่านรก พายกล้อนะครับเออเลือกแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้เวลาไปลุยสู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้น อืม มาเลยครับ เป็นเกมเกี่ยวกับ เออ ดูเอานะครับ เกี่ยวกับยังไงครับเนี่ยโอ้โหยำเต่านะครับ อยู่ดีได้ของขวัญทั้งนั้นน่ะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ นี่นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับยิงนะครับ ยิงเต่าให้มันออกไปไกลที่สุดนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถยิงมันได้ซ้ำนะครับทรมานเต่านะครับ โอ้อะไรประมาณนี้ครับ ยิงอีกทีครับ ยิงครับ จะจะนั่งไอตีครับเฮ้อไปเชี่ยวทำข้าเลยนะ อย่าทำข้าเลยดูข้าน่าสงสารเหลือเกินเนี่ยโอ้โห ยังลุกมาได้ เออ ดูมันดูมันน่าสงสารเนี่ยโคตรจะแบ๊วเนี่ย ได้รับของขวัญด้วยเนี่ยครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับ คุณผ่านมาได้ ไม่ยอมครับไม่ยอม เราต้องไปให้ไกลที่สุดครับ เกิดเป็นคนเนี่ยเกิดเกิดเป็นเต่าครับ เกิดเป็นเต่าต้องบินได้ครับ โอ้โอ้ยดูมันดิ ยิงครับยิง โอ้ยบินถุงเงิน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งถุง โอ้ตายเสร็จแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมครับไม่ยอม เปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆครับ ชึบ ชึบโอ้ไปแล้ว ไปไป ไป โอ้เหือเต่าน้อย ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้เอาไม่เหือเละอ๋ออย่าโอ้ข้าก็ยังฟื้นขึ้นมาได้อีก อืมซึ่งเป็นเต่าที่ ขึ้นชื่อว่าเต่าเนี่ยครับผมต้องถึกอยู่แล้ว อืมนี่ข้าจะยิงไปสูงที่สุด ไม่ต้องสูงแค่ไกลก็พอเออเออเออคอยังไม่ตาย โดนหนามทิ่มครับโอ้โหช่างทรมานอะไรอย่างนี้ เกิดเป็นเต่าแล้วสยองจังวะ ทำไมทำร้ายเต่าได้ถึงขนาดนี้ เต่าโดนทรมาน ปิ้ว ว้าวโอ้โหว้าฮ่าเย้ตุ้ย ตุ้มตุ้มอ๋อ ข้ามาจบที่ตรงนี้ ทำไมต้องมาจบตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่ข้ายังไปไกลไม่ถึงสองร้อยเมตร มันลุ้นกันแกบ ปิ้ว บูมบูมจูมโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยได้แต่เงินได้แต่เงินแต่ไม่โอ้ย ไปไม่ไกลเลย ดูจากสภาพเต่าแล้วไม่น่าเลย ไม่น่ารอดครับมันจะรอดได้ไงวะ ดูโอ้ย โดนโดนยิงเบาครับตานี้ ให้ไอ้เต่ามันได้พักผ่อนมาครับอ๋อสวัสดีเพื่อนข้าจะตายแล้วโอ้เด้งอีกเนี่ย จะทำร้ายกันไม่ถึงไหน เออไปอีก ดูโฆษณาฟรีครับได้ยี่สิบเต่าครับไม่เอาครับ ไว้ดูที่หลังครับโฆษณา เราต้องเต็มแม็กครับถึงจะไปไกล เฮ้ย ฮึบโอ้โหเต็มแม็กโอ้โหเต็มแม็กเต็มแม็กโอ้ ไปแล้วครับโอ้ยไปแล้วเต็มแม็ก เต็มแม็กได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบเมตร สองร้อยเมตรนี่มันทำได้ยังไงวะเนี่ย เราต้องไปหาซื้ออาวุธมาเพิ่มครับไม่ได้ เปลี่ยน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 ยอมแพ้ไปก่อนครับ ร้านช็อปครับร้านช็อป ปืนเนี่ยปืนหนังกระติกไม่เอา ซื้อครับซื้อใช้เลยครับอืม มาเลยครับอุปกรณ์เสริมแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้ ยังซื้อไม่ได้ครับเต่าบินได้ เต่าบินได้เลยยังซื้อไม่ได้ ไปยิงเอาเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไม่เอาไม่ กดผิดครับกดผิด อ่ามาเลยครับ ต่อไปนะครับยิงได้สี่ครั้งครับ เรามีปืนแล้วครับ ตอนนี้เต่าจะโดนจะโดนยิงจะโดนโอ้โห โอ้เละเลยครับ แค่หนังกระติกมันยังไม่โหดพอครับต้องปืนเนี่ยโอ้โหไปไม่ไกลเลยอะอะไรวะ หนังกระติกยังไม่โหดครับนี่ครับเราต้องไปไกลให้ถึงที่สุด จุดจุดมุ่งหมายคือสองร้อยเมตรสองร้อย ขึ้นคือโอ้ยขึ้นนกไม่ได้อุ้ยไปไปแล้วครับ สองร้อยเมตรโอ้ไปไปไปโอ้ยถึงแล้วครับ จุดมุ่งหมายเราคือคะแนนสูงที่สุดครับสองร้อยเมตร ถึงสักทีนะคุณเต่านะจะได้ไม่ต้องทรมานครับ ก็นะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆกันไปนะครับ